แม่งต่อยแม่งตายเลยครับแม่งโง่ครับแม่งโคตรโง่ครับผมบอกให้
ล็อกมันล็อก
แต่แต่รถชุบไม่ได้ใช่ไหมครับหมอ ฮะ
เกาะตัว
ไม่ใช่คนนี้นี่หมอคนชื่อนุ่มนิ่มอ่ะ
สามสิบตัว
ชื่อนุ่มนิ่มเย็ดแม่
นิ่มจริงอ่ะ
ไหนก็ได้
สงสัยพี่ไม่เคยไม่คัดคนเลยโอ้ยเหี้ยชุบแต่ละเย็ดแม่กูจะเอาแม่งยืมเพิ่งหน่อย
ชนสัตว์หน้าไป
สี่คนนี้ที่มันมันมีเยอะกว่านี้
เก๊มเอารถเถื่อนมาดิเก๊เก๊มาเอารถเถื่อนมาดิเก๊เก๊อยู่ไหนวะ
กำลังไปกำลังไปกูเอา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 ไปซ่อม
ไหน มองไม่เห็นนะครับ
เออไม่เห็นเหมือนกันไม่อยู่ในสายตา
ไม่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 
เฮ้ยเพื่อนมันทิ้งแล้วอ่ะรถเถื่อนอ่ะมาช่วยมารับมาอุ้มมาหน่อยไม่จำไม่อุ้มไม่เอา
โอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วอันนี้ให้ชุบไหม
ชุบเลยครับหมอสบายครับไม่ได้กี่ครับ เฮ้ยอภิเดช
ไปละ
ต้องมันยิงนะเว้ย
เดชูเดชู
เด็กกระโปรง
ใจเย็นใจเย็น
หมอไปยังวะ
ให้มันไปก่อนให้หมอไปก่อนเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้ให้มันควักคงควักปืนอะไรก็ได้เฮียเผื่อแอดมินดู
เอาเลเซอร์ยิงเดี๋ยว
หมออยู่นะ
เออให้มันกระตุกปืนให้มันกระตุกขาแขนนิดนึงก็ยิงได้เลย
เฮียเดโชไม่สู้ไม่เฮียเลยชอบชอบแกงกะโหลก
อะไรสเปาคิวอย่าพูด
หมอหมอไปยังมันไม่มี spawn kill ถ้าเกิดมี spawn kill เขาจะเอา passive mode ใส่มาทำไมโง่จังวะเฮ้ย
อะไร
เนี่ย passive mode มันก็ไม่มี spawn แล้วเนี่ยเนี่ยมึง passive mode เนี่ย story แก๊งยังเรียก spawn kill อีกโอ้ไปนอนไปก่อนไปหนึ่งตัวสมเพศว่ะทุเรศ
เดี๋ยวนี้เดโชเขาเรียก spawn kill แล้วเหรอวะอย่างเงี้ยโอ้ไปเรียกอภิเดชอภิเดช
กดอยู่ดิมึงอ่ะกดอยู่ดิกดอยู่ดิกดอยู่ดิ
ไม่เอาไม่
เอาอย่างนี้ พี จีนะเนี่ย พี จีเนี่ยถือปืนไม่กดยูตายอย่างเงี้ย พี จีเนี่ยแกล้งนะเนี่ยอย่างเงี้ยโอ้ยอย่างนี้เรียก พี จีนะ
อะไร
อย่างนี้เรียก พี จีปะล่ะควายเรียกกู spawn kill อย่างนี้ก็เรียก พี จีดิอ่ะอ่ะกูบอกให้กดยูไง
จับโคตรบ่อย
กดยูกดยู กดยูกดยูบอกให้กดยูอ่าไม่กดยู เออ พี จีเนี่ย พี จีเนี่ยอย่างเงี้ย พี จี โคตร พี จีเลยครับ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็โคตร พี จีเลยดิ
ควักปืนผิด
แลมโบรับสตุ้
ทำไมมึงว่ากูไต่ไปถึงมึงไหมตรงนี้ อุ้ยอุ้ยไอ้ไม้
กดยูกดยู
ถ่ายคลิปไปถ่ายคลิปไปดิถ่ายคลิปไปดิ
กดยูพวกผมอยู่กันกี่คนคุณอยู่กันกี่คนบอกให้กดยู ผมบอกให้คุณกดยูทำไมไม่กดยูอ่ะคุณพีจีกันไปปะเนี่ยปืนกี่กระบอกเนี่ยคุณไม่คิดจะแบบกดยูเลยเหรอ
เดโชเดชา
มันเป็นไรชักอ่ะมันเป็นไรชักอ่ะ
ด้วยนะยังหมดยูอ่ะ
กูกูดังกู
ทรมานจัดไอ้เหี้ย เชชาชัก
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมึงเจอ
บุญชุ่ม
เนี่ยเกิดอะไรขึ้นวะ
ฉุนแล้วพี่
ฉุนแล้วพี่แบ็คฮอตข้างอยู่เนี่ย
ไม่ต้องกระตุกไม่ต้อง
นี่ไหนวะ อ๋อเจอละ
ไอ้เหี้ยแก๊งนี้แม่งแก๊งตัวตลกจริงว่ะไอ้พวกยิงแค่พวกกูยิงตัวตลกเลยว่ะไอ้เหี้ยแก๊งตัวตลก
ตัวไม่ต้องกระโตได้เจอพวกกูยาว
พีจีนะครับเนี่ยแอดมินดูสิครับผมบอกให้เขากดยูเขาไม่ยอมกดอ่ะ เอ่อ story อะนะพวกกูมีหัวดีไม่มีแบบว่าขอ story เดียวอะไร
ตายเอาพันแบบ
มีหัวมีหัวมาดีโทษทีแล้วกัน
มัน ตายเนี่ยมันตายมันตาย
กัญชา
เอามามามาไงอ่ะ
เวลาไอ้เหี้ย
ไปโดนเลเซอร์
ของให้เราเต็มเลย
เลเซอร์เฉย
ลามกินดีกว่าเว้ย ดูจอห์นวิกสามวันนี้เลยดีกว่า
โดนเลเซอร์ตาย
ลงผ่านเนี่ยเลยยิง
โคตรเล่เลยเหี้ย
ไอ้ตัวน้อยเนี่ยไอ้ตัวน้อยอยู่เลเซอร์ยิงตายเนี่ย
วิธีไกล
เลเซอร์ไม่เอาเลยไม่ไม่มือดีหัวเขียว
จนกดจนครึ่งหลอดกดจนมันไม่ขึ้นแล้วถ้ามันขึ้นอยู่ก็กดกดเรื่อย
ไอ้มึงรอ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 ดูเพื่อนดูเลเซอร์ยิงตายเลยรอดูเลยมึงรอดู
เอาพี่เด็กกลับมาแล้วเว้ยเอาพี่เด็กกลับมาแล้วเว้ย
เย้ได้ฐานะไอ้เธอ
ตำรวจหนึ่งนะเว้ยใครวะ
ๆอยู่ข้างบน
ไหนวะ
จะมันตาย
ตั้งแม้เท่าไหร่เหี้ยเด็กมันไม่ได้เล่นดิสคอร์ด
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวฟัง
ตาย
ไอ้เธอว่า
จบ story
เฮ้ย
เฮ้ยเสียง
อายุเท่าไหร่เนี่ยหัดมีแฟนมีแฟนแล้วเนี่ย
แป๊บนึงเดี๋ยวดูให้กูอยู่ข้างบน
หมอมาหมอมา
บัว
เออคนเดียวยิงเลยนะ
คนเดียวยิงนายกคดีได้
ให้มันลงออกจากรถก่อนนะอย่าไป
มันมันเรียกมันเรียกคนในคนในวอลไม่ได้นะเว้ย
ไม่ตาบ้าแล้วอ่ะ
ไม่ใช่หมอตำรวจใช่ไหม
หมอ
โอ้ย
ไม่ถ้าเป็นถ้าเป็นตำรวจจะให้ไทยด็อกยิงนะ
โบอายุเท่าไหร่เนี่ยหัดมีแฟนแล้วนะฮะ
มันต้องเอามันต้องจับใครสักคนอยู่แล้ว
พ่อแม่
คุยดีกว่า
รู้เป็นไงวะ
ถ้าเป็นคุยอ่ะก็ให้ดอกต่อยอ่ะ
พาเข้าบ้านแล้ว
ไอ้เหี้ยโดนปืนช็อตไฟฟ้ายิงตายกูสมเพชไอ้เหี้ย
ไม่ดี
ก็รอไม่รอ
แต่มันลุกมามันลุกมา
ไอ้เล้งถ่ายคลิปไว้บ้านเล้ง
หอมแก้มยังหอมแก้มยัง
สวยสวยสวย
ตัดตัดตัด
โบหอมแก้มยัง
ตัดให้มันโดนโดนเลเชอร์ลุมลุมยิงอ่ะ
มึงไม่ตอบกูเนี่ย
อะไร
ยิงตำรวจแล้วแล้วมันจะยกคดีนะเว้ยพี่จะบอกให้ต้องพูดด้วยนะเว้ย
อ๋อ
เดี๋ยวก็โดนเหลี่ยมแบบ
เออ
ตอนนั้นไอ้เหี้ย
แบบ นั่นอ่ะเออเออผมจำได้อยู่ที่ผมไปช่วยพี่
เหี้ยไป
ผมโดนเหลี่ยมอ่ะ
ว่า
กู้เลยทีนี้บอกยกของยกของลูเซโน่แต่ว่าเอาของ
หอมแก้มแฟนยัง
ยังโอ้ย
ถ้าทางจะเขินนะเราใส่ไม่เคยแน่เลย
ทำไมอย่างเงี้ย
พี่สอนนะว่า
มีเกาะก็ไม่ช่วยไอ้เหี้ยใช่ปะ
อะไร
ไม่ได้ลุกอะเนี่ยอยู่บนรถกูยิงอยู่บนรถไม่ได้ลุกก็บอกเลย
พวกเหี้ยนี่มันเหลี่ยมหมา
เดี๋ยวมันฟ้อง
story อัปเดตเดโช กับของเพื่อน นายอภิเดชกับของเพื่อนเดโชประจนภัยในโลกกว้าง
นี่จะอ้วนมันที่กับใครมันถึงผ่านแก๊งมึงได้วะ
เป้าไว้นะเดี๋ยวกูไปดูรอบๆให้เผื่อมันต่อย
มีแต่มีแต่อ้วนมือมือปืนเป้าสะอาดเลยกูบอกเลยแต่อ้วน
มีตัวรถเถื่อนคนหนึ่งไหนเก๊ก
อับหนีไปแล้วกูไล่มันจนจนกลาดฟ้า
ไอ้ไม้ไปติดมึงไอ้ไม้ไม่เดินห่างเลยอ่ะ
เพื่อนมันกลับมาไม่ได้ดีแบบ story รถเถื่อน รถเถื่อนรถเถื่อนผู้บังคับบัญชาการกูแม่งแบบว่าสุดเลยดิขอโทษทีแล้วกัน
ไอ้ไม้
ฮะ
มันติดมึงหมดเลยเฮีย
หัวเขต กับของเพื่อนโดเช
ติดอะไรวะ
เฮีย
ปั๊มปั๊มผ่านแผล
อ๋อ
ได้เล่นว่ะไอ้เหี้ยมีคนถีบกูด้วยตายเลย
แม่ไปยิงไกลกู
น่าสนพี่เก่งขับไปดูรถมอเตอร์ไซค์ตะกี้ที่ขับผ่านมาเมื่อกี้
เฮียตอนตอนกูยิงช่วยเป็นโตแม่งเวอร์ไอ้เฮีย เวอร์ไปอ่ะ
ขวา จำไม่ได้ว่ะเสื้อสีเทาอ่ะ
ทำไมวะวิ่งกันช้าแม่งได้สองหมื่นเอง
แก๊งเดโช
อ๋อเฮียตำรวจออกมาแล้ว
ไอ้เหี้ยมันมีสามตัวว่ะน้อยไปว่ะ
โอ้ตายตาย
ไม่ตึงเลยว่ะ
มาล่ากูได้สองตัวไอ้เหี้ยที่เหลือโดนงงว่ะ
ส่งให้แอด
ไม่ตึงเลยอ่ะเพื่อนขอตึงๆหน่อยดิ
ยิง ยิงยิงผู้บังคับบัญชาการสูงสุดด้วยดีข้างไงดิอย่างนั้น
เออยิงกูดิ
ข้างเลยดิไอ้เก๊กข้างไงดิ
ขับหามันอยู่นะเดี๋ยวเจอ
เกีย
ขับหาเลย
ขับหาอยู่
อยู่มันเตะ
เขาบอกว่าโอ้โหอยากเล่นรถเถื่อนใช่ไหมได้เขาว่าอย่างเงี้ย เขาว่าได้ แล้วกูวิ่งไปถามบอกแล้วมึงเล่นรถเถื่อนทำไมมึงไปตามรถอ่ะเขาบอกว่าเอามึงแล้วมึงบักยิงทำไมอ่ะ
ไปเอารถเถื่อนมาติดพันลุมกูไหม
รถอะไรวะพี่
อยากลองว่ะ
เก๊กไม่เอาเก๊ก
รถอะไร
เจ๊กอย่าอย่าห้าวขับเจ๊กแมว
เขามาจริงไม่ได้ลงเก๊กเห็นแฟนที่ดอกไม่ทันนะบอกเลย
จะมาทำงาน
กูว่าดฟ้าไงน้อง
สเต็ปจุ๊
เออก็หากูดีหากูไปเจอช้าก็ไม่เจอกูหรอก
สตอรี่อ่ะพี่ด้วยโอเค ขอหนึ่งรูปไปในห้องถกเถียงได้ปะ
เฮ้ยของเราถอดเสื้อได้ปะวะเฮียกูมองไม่มองไกลๆไม่ได้วะ ถอดเสื้อเดี๋ยวถอดเสื้อถอดเสื้อ
หนาววะดีเฮีย
เออว่ะหนาวว่ะไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวจะตาย
เอาเรื่องโลพีหน่อยดิ
เสียลิง ได้อาฟิเด
ไหน
ใต้ตีนแก๊งม้าดิ เดโชเหี้ยวะ
ไม่น่าไหวอะ
ไอ้เล้งมึงรู้จักไอ้อาฟิเดตนี่อะไรปะไม่รู้ใช่ไหม
เมื่อวานค่า ค่าคอมเรือร้อยเก้านั่งทำงานจนเหลือร้อยเดียวแล้วน่ะ
ที่บอกบอก
ทำไมแม่งเจ๋งว่ะ
เสียงมึงหาย
มันว่าไม่น่า
ฮะ
ไหว
เขายิงผมไปนั่งทำงานอ่ะคิดดูดิ
ทำไมแม่งเจ๋งว่ะ
บอกบอกว่ามันไม่น่าไหวให้มันตายตัวมันเลยนะ
ทำงาน
แล้วตาสมมายิงมึงทำไม
ใครวะ
ผมนั่งทำงานอยู่
ขำนี่แหละเฮียไม่ต้องเล่นเยอะหรอกไม่มีเล่นด้วยหรอกไอ้เฮียสิบเอ็มอ่ะ
เหี้ย
เฮ้ยใครอ่ะ
งงเลย
สามเอ็มโลอันนึง
เปิดดูดิ
ส่วนอันนึงก็ว่าไป
ด่าปะยิงก็ด่าปะ
เอาสวัสดีครับสวัสดี
ยิงเสร็จผมหัวล้อเลยเกาะ